The People สื่อออนไลน์ที่นำเสนอเนื้อหาสร้างสรรค์จากเรื่องราวของคนแบบเจาะลึกในทุกแง่มุมจนถึงบทวิเคราะห์วิธีคิดของบุคคล ผู้ที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงสังคมจากอดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคต ได้จัดงาน Shall We Sleep ถอดรหัสลับการนอน เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เรามองเห็นว่าเรื่องการนอนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับคุณภาพชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันนอนอย่างมีคุณภาพเพื่อนะครับสร้างชีวิตที่ดี และก็ผลักดันประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยครับ อย่างที่ทราบกันครับว่ามีรายงานวิจัยมากมายที่ยืนยันครับว่าการนอนไม่เพียงพอมีผลกระทบในด้านลบ แต่ถ้าเป็นการนอนที่เพียงพอแล้ว ก็จะมีผลกระทบในทางบวกนะครับเกิด Impact ที่ดีกับองค์กรที่เราทำงานอยู่รวมทั้งประเทศชาติด้วยครับ
โดยในงานนี้ได้มีผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนอน มาร่วมถ่ายทอดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะช่วยให้นอนหลับได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ